สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความเชื่อหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆ ในวัฒนธรรมไทยเรานะครับ ก็คือเรื่องผ้าถุงแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายคนเลยครับมองว่าผ้าถุงแม่เนี่ยเหมือนเป็นของขลัง เป็นเครื่องรางอย่างหนึ่ง ช่วยคุ้มครองได้
ใช่ค่ะ เป็นความเชื่อที่ได้ยินกันมานานนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกัน โดยอ้างอิงจากบทความผ้าถุงแม่ พลังแห่งรักและวิทยาศาสตร์ดูซิว่า เรื่องนี้เนี่ยทั้งมุมวัฒนธรรม ความเชื่อ และก็มุมวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เขามองกันยังไงบ้าง คือความเชื่อที่ว่าผ้าถุงแม่มีพลังเนี่ยนะครับ มันจะต่างจากเครื่องรางทั่วไปนิดหนึ่ง
อืม ยังไงคะ
คือเขาเชื่อกันว่า พลังเนี่ยไม่ได้มาจากการปลุกเสกอะไรแบบนั้น แต่มาจากความรัก ความผูกพันหรือเอ่อบุญบารมีของแม่เองเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
คนก็เลยมักจะพกติดตัวเวลาเดินทาง หรือไปนอนที่อื่น ก็เอาไปวางไว้ใต้หมอนอะไรแบบนั้น เพื่อความอุ่นใจ โอเค เรามาคลี่คลายเรื่องนี้กัน ว่าทำไมถึงเชื่อกันแบบนั้น
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ ความเชื่อนี้มันหยั่งรากลึกจริง ๆ ค่ะ อาจจะเพราะว่าวัฒนธรรมไทยเราให้ความสำคัญกับแม่มากๆ มองว่าเป็นผู้มีพระคุณสูงส่ง
ครับผม
ทีนี้การกระทำดีต่างๆ ของแม่ อย่างการสวดมนต์ทำบุญเนี่ย ก็อาจจะถูกเชื่อว่าเอ่อมันส่งพลังงานดีๆ ไปสู่ของใช้ใกล้ตัว อย่างผ้าถุงได้เหมือนกัน
อืมอืม
ผ้าถุงก็เลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ หรือเป็นสายใยเชื่อมแม่กับลูก แล้วก็อาจจะใช้ป้องกันสิ่งไม่ดีตามความเชื่อโบราณด้วย
ครับ
สรุปก็คือไม่ใช่เครื่องรางแบบเป๊ะๆตามตำรานะคะ แต่เป็นของขลังทางใจ ซึ่งเอ่อบางทีพลังอาจจะแรงกว่าวัตถุมงคลอื่นก็ได้ ถ้าคนใช้เขามีศรัทธาแล้วก็ผูกพันกับแม่มากๆจริง ๆ ค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ฟังดูผูกพันกับเรื่องแม่ในวัฒนธรรมไทยเราจริง ๆ เลย แล้วทีนี้ถ้าเราลองมองในมุมวิทยาศาสตร์บ้างล่ะครับ
ค่ะ
ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมาก เรื่องแบบนี้วิทยาศาสตร์พอจะมีคำอธิบายได้ไหมครับว่าทำไมแค่ผ้าผืนหนึ่งถึงทำให้เรารู้สึก ปลอดภัยหรืออุ่นใจได้ขนาดนั้น
มีค่ะ มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลย อาจจะแบ่งเป็นสักเอ่อสามประเด็นหลักๆ นะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสมองโดยตรงค่ะ การที่เราได้สัมผัสหรือแม้แต่ได้กลิ่นผ้าถุงของแม่เนี่ย มันไปกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวกับความจำแล้วก็อารมณ์ได้เลย
สมองส่วนไหนล่ะครับ
ก็อย่างเช่นส่วนที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสที่เกี่ยวกับความจำโดยตรง กับอะมิกดาลาที่เป็นเหมือนศูนย์ควบคุมอารมณ์อะค่ะ
อ๋อครับ
การกระตุ้นตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัยขึ้น ลดความกังวลลงได้ บางทีอาจจะไปช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินด้วยซ้ำ ซึ่งตัวนี้เป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพันทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกเชื่อมโยงมากขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือกลิ่นสัมผัสมันไปปลุกความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับแม่ขึ้นมา เลยรู้สึกดีปลอดภัย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วประเด็นที่ สอง ก็คือเรื่องทางจิตวิทยาค่ะ อันนี้อธิบายได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า ทฤษฎีการยึดโยงกับวัตถุ หรือ Object Attachment Theory
ทฤษฎีการยึดโยงกับวัตถุ
ค่ะ คือการที่คนเราสร้างความผูกพันทางใจกับสิ่งของอะค่ะ ใช้มันเป็นตัวแทนของคนสำคัญหรือช่วงเวลาสำคัญ ในเคสนี้ผ้าถุงก็เลยกลายเป็นเหมือนตัวแทนทางจิตใจของแม่ไป
อืม
การมีผ้าถุงอยู่ใกล้ๆ มันก็เลยช่วยสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ เหมือนมีเอ่อสมอคอยยึดใจเราไว้โดยเฉพาะเวลาที่เรากังวลหรือไม่มั่นคง
แปลว่าในทางจิตวิทยา จริง ๆ วัตถุอะไรก็ได้ที่มีความหมายกับเรามาก ๆ ก็ส่งผลคล้ายๆกันได้สิครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าถุง
หลักการเดียวกันเลยค่ะ แต่ความรู้สึกอาจจะเข้มข้นต่างกันไปตามความผูกพันที่เรามีต่อสิ่งนั้นๆ เนาะ
ครับ
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่เชื่อมกันหมดเลยก็คือผลต่อร่างกายโดยตรงค่ะ ความรู้สึกปลอดภัย สบายใจเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะคะ
ครับ
มันส่งผลต่อร่างกายเราจริง ๆ ค่ะ คือมันช่วยลดระดับฮอร์โมนเครียดอย่างคอร์ติซอลลงได้
อ๋อ ลดคอร์ติซอล
ใช่ค่ะ แล้วในขณะเดียวกันก็อาจจะไปกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย สงบลง เข้าสู่โหมดพักผ่อน
ครับผม
ผลก็คือร่างกายเราสงบลง ความเครียดลด ซึ่งถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น ก็อาจจะส่งผลดีต่อภูมิคุ้มกันในระยะยาวได้ด้วยค่ะ
โห ฟังดูแล้วมันเชื่อมกันหมดเลยนะครับ ทั้งสมองจิตใจร่างกาย
ใช่เลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร สรุปก็คือ ถ้ามองจากมุมวัฒนธรรม พลังก็มาจากความรักความเชื่อความผูกพัน
ค่ะ
ส่วนมุมวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าวัตถุที่มีความหมายทางใจมากๆ เนี่ย มันส่งผลต่อการทำงานของสมอง ฮอร์โมน ระบบประสาทได้จริง ๆทำให้เรารู้สึกดีขึ้นปลอดภัยขึ้นได้
ถูกต้องเลยค่ะ คือถึงแม้ว่าผ้าถุงแม่จะไม่ได้มีพลังเหนือธรรมชาติแบบในหนังหรืออะไรแบบนั้นนะคะ
นะครับ หัวเราะเบา
แต่วิทยาศาสตร์ก็ช่วยยืนยันว่าไอความหมายทางใจที่เราให้กับวัตถุเนี่ย มันมีผลกระทบที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้จริง ๆ ทั้งต่อใจแล้วก็ต่อกายเรา
ๆ อืม
พลังที่แท้จริงก็อาจจะเป็นความรัก ความผูกพันที่มันฝังลึกอยู่ข้างใน ซึ่งผลของมันจะยิ่งชัดเจนมากเวลาเราเครียด รู้สึกไม่มั่นคง หรือต้องการที่พึ่งทางใจนะคะ
น่าคิดตามเลยนะครับ ในเมื่อความผูกพันทางใจกับสิ่งของมันส่งผลต่อเราได้ขนาดนี้
ค่ะ
บางทีอาจจะต้องลองกลับมาสังเกตดูนะครับว่า เอ๊ะ มีของธรรมดาธรรมดาชิ้นอื่นในชีวิตประจำวันเราอีกหรือเปล่า ที่กำลังส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิด หรือแม้แต่ร่างกายเราอยู่เงียบ
อืม น่าสนใจค่ะ
ๆโดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ แค่เพราะความทรงจำและความรู้สึกพิเศษที่เราผูกไว้กับมัน